สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟกันนะครับ เย่ เมื่อวานเราจัด Black Swan ไปแล้วนะฮะ วันนี้จะเป็น deck Supergiant นะฮะ ก็จริงๆกับที่คุณพ่อทำอ่ะคุณพ่อค่อนข้างจะอยากเล่นกับ lockdown มากๆนะฮะ เพราะว่ามันเข้ากันพอดีเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นการ์ดที่ทำให้ turn 5มันบอกว่า เปิดตัวนะฮะอุ้ย เปิดตัวการ์ดทุกใบที่ลง turn ถัดไป จะไม่เปิดเผยจนกว่าจะจบเกมก็คือทำให้ turn ต่อไปสมมติลง turn 4 turn 5จะกลายเป็นInvisible Woman จนจบเกมนั่นเองก็ ขัด combo เจน ขัด combo ซาร่า ขัด combo ลิง ขัด combo Black Swan ขัด combo ลีสคือเต็มเต็มเลยคือลีสนะ ก็ lockdown ธรรมดาเลยยังไม่ได้เปลี่ยนจริงๆ ตอนเนี้ย ถ้าอยากจะเปลี่ยนนะ คุณพ่ออยากเปลี่ยนไอออนแรดเอาไอออนแรดออกไปใส่ตัวอื่นแต่ยังคิดไม่ออกว่าจะใส่ตัวไหน ก็เลยยังเป็นอย่างเดิมอยู่นะครับ แค่เพิ่ม Supergiant ไปและที่จริงๆอ่ะ Supergiant คือมันจะแบกคู่กับอะไรออสมากๆ เพราะว่า อะไรออสอ่ะมันบอกว่าทำลายการ์ดทุกใบที่ยังไม่เปิดเผยหมายความว่า เราจำเป็นที่จะต้องชนะ2เลน เพื่อที่ทำให้ turn สุดท้ายลงอะไรออสในพื้นที่ที่เขาลงการ์ด turn ที่แล้วก็ได้ อย่าง turn 5เขาลงสมมติเขาลง ตัวเล่นมาใน turn 5อย่างเงี้ยอย่างอะไรเดีย เลสเกลอย่างเงี้ยสมมติเลสเกลหรืออาจจะเป็นตัวใหญ่อย่าง ออกโตปุสหรืออะไรพวกเนี้ยที่มันตัวใหญ่แล้วถูกคว่ำไว้อย่างเงี้ย เราสามารถเอาอะไรออสมาบลูมทิ้งไปได้เลย เพราะว่าถ้าเราเปิดก่อนมันบลูมหมดเลย ทั้งการ์ดที่ลงใน turn นี้และการ์ดที่เคยลงใน turn ที่แล้วนั่นเอง ก็นั่นแหละนะฮะเห็นว่ามันเป็น อัดต่อจากเมื่อวานนั่นแหละ แต่ว่า ไม่ได้อัดพร้อมกันไง เพราะว่ามันเป็นสองการ์ดไง แล้วตอนนี้คุณพ่อยังไม่มีโปรแกรมที่จะเอามาเล่นด้วยกันไง ก็อย่างที่พ่อบอกคุณพ่อว่าจะเล่น Black Order พร้อมกันก็คือมาครบทั้ง6ใบ5ใบแล้วนั่นแหละ โอเค สวยสวยมากสวยมาก สวยมากสวยไหม เนบูลา ย่าซันสปอต เซ็นทรัลพาร์ค Supergiant มา ถือว่าได้เล่นนะ แต่ว่า Professor X เราก็จะไม่ได้เล่นแทนนะ เพราะว่า มันเป็น Supergiant turn 4ไง ก็ดูก่อนละกันเนาะ โอ้โห สวย สวยแล้วมั้ง สวยปะ สวยหรือเปล่าวะ อ่ะไป เดี๋ยวเราได้การ์ดมาอีกหนึ่งตัวใหญ่ๆมา เพื่ออะไร เพื่ออะไร คราวนี้น่าจะไม่ลง Supergiant แหละ ต้องไม่ได้ลงแล้วเพราะว่าคุณพ่อลงเป็น Professor X ไปแล้วไงแล้วคุณพ่อจะลงเป็นมิส Marvel แทน เขาลงอย่างนี้เลยเหรอ ถ้าไม่ไหวก็ยอมแพ้แค่นั้นแหละ ชกขวา ปุกปุก อ่าฮะ ไป <laughs> ก็บอกแล้วไม่ไหวก็แค่ยอมแพ้กลัวอะไร สุดท้ายไม่ได้เล่น Supergiant ปฏิโท ปฏิโทปฏิเทเท โอเคได้ลงการ์ด turn 6แล้วเอ้ยได้ ทำ quest ผ่าน quest แล้ว ไป ก็จะมี lockdown อีกนิดนึงนี่คุณพ่อจัดไว้คืออะไรคือเซเลโบ5นะฮะ <laughs> ไม่รู้เล่นอะไรเล่นเซเลโบ ก็ทำให้มันมีลูกเล่นเยอะขึ้นหน่อยตรงที่ turn 5เราสามารถลงเป็นมิสทีคแล้วก็อะไรอย่างหนึ่งได้แล้วก็ turn 6เราค่อยลงเป็น อะไรอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ลงเป็นเซเลโบ แบบ3กับ5หรือ1 1 2 1 1 1 2 5เอ้ย1 2 3อะไรพวกเนี้ย Supergiant นี่ขึ้นทุกตาเลยนะ เรียกว่าของดรีนะของดรี ยาแกนเซ็นทรัล ลงเนบูล่าขู่เขา เราก็มีเหมือนกัน ซาบู แต่ว่านายระเบิดไงล่ะ การ์ดหุ่นนายนะ ขบูม ถ้านายลงซ้ายนายก็แค่ขบูมเท่านั้นแหละ ไม่ลง โอเคอย่างนี้ซ้ายก็น่าจะนำนะ ถ้ามิด Marvel มา ไม่ Marvel มาก็ไม่นำนี่หว่า ชิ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  ไม่ได้ ลง Supergiant นี่แล้วเนาะ ถ้าได้เป็นดูมมันก็จะดีมากๆเลยนะ ดูมมาปะดูมมา เฮีย เกินไป ถ้าดูมมาจะจบเอ้ยยาเกินไป ของจริง อ้าวลงไม่ได้ อุยาวิชั่น ถ้าเขาย้ายวิชั่นออกหรือไม่ย้าย ยังไงเราก็ชนะ หรือเปล่า ถ้าเขาย้ายวิชั่นไปมันจะเป็น8 12เท่ากลางเท่า แต่ซ้ายชนะ ขวาแพ้ เฮ้ย ไม่ย้ายวิชั่นด้วย เควกระเบิด เขาลืมเนกาโซนิก โอ้ยแพ้ไป1แต้ม โอ้ย อ๋อใช่เพราะเขาลงในบูล่าคุณพ่อเลยไม่บวกอ้าย ดีนะไม่ snap คิดอยู่เนี่ยว่าจะ snap นะ โอ้ยตายตายตาย quest ผ่านรัวๆ quest วันนี้ก็ไม่ได้ยากนะทั้ง quest หลัก quest รองไม่ได้มี quest ไหนที่ ยากเย็นแสนเข็ญอะไรนะก็เป็น quest เรื่อยๆนะเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆก็ผ่าน แต่จริงๆถ้าเล่นไต่ rank ก็คงจะกลับไปเล่น deck เก่าๆอย่าง lockdown เนี่ยจริงๆเล่นได้ก็เล่นไต่ deck ไปไต่ rank ไปเรื่อยๆได้แล้วก็ อะไรอีกอะ พวก Black Knight เนาะ Black Knight Thor ไม่มีตัวเล็กเลยฮัลโหล โอ้โหแต่ละอัน มันเกินไป โอ้โห เกินไปจริงอันนี้ อย่างน้อยก็ได้เปิดก่อน อือฮึ
พายุ มือข้า สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว
อืม ยากเลยเนี่ย มาวโคลบ คิตตี้ ตอนแรกคุณพ่อว่าจะลง Professor X กลางไง เขาได้เปิดก่อนด้วยอะ โคตรถึงความไม่คุ้มเลย แล้วเขาไม่มูฟสไปเดอร์แมนด้วยไง ปะได้แค่นี้แหละ โอจังเกิลน็อตไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่จังเกิลน็อต มีปัญหาแหละ เพราะว่ามันจะตายไงดูมฉัน เฮ้ยไม่ตายโอเค เจฟ
เหนือกว่าไกลกว่าเร็วกว่า
โดดไปก็แพ้อยู่ดีนะ อู้ยเกือบดีนะที่ได้ดูมจั่วดีนะจั่วดูมจั่วแสง จั่วแสงเอลเลตก๊อปปี้เจฟมาตาอื่นจะดีมากเลยนะตานี้เผอิญว่า เจฟมันโดนสาบ โอเคจั่วแสงเมื่อกี้ โอเค quest รายสัปดาห์ผ่านหมดเลยโอ้โหเหลือ quest ทุเรศนี่เหรอ เดี๋ยวค่อยไปนั่งทำแล้วกันโอเคอีก deck หนึ่งก็จะเป็น deck เซเลโบ5อีกแล้วนะฮะอีกแล้ว ไม่รู้อะอะไร55มาเข้ายัดเข้าเซเลโบ5หมดอะ ก็ธรรมดาของเซเลโบ5นะมีเมดูซ่ามีลิซาร์ดนะฮะมีซิลเซเลโบมิทรีกสไปเดอร์แมนเวฟเอนแชนเทรสนะฮะสไปเดอร์แมนมวยโมราเลส โอเมก้าเลส Supergiant แล้วก็ดูมนั่นเอง จริงๆอยากใส่ ลุคเคสเพิ่มมาสบายนะแต่ว่าลองเล่นดูก่อนละกันถ้ามันแปลกๆหรือเจอลุคเคสอะไรพวกนี้นะหรือว่าเจอยศพลังเยอะหรืออะไรพวกนี้ก็ลองไปเปลี่ยนใส่ลุคเคสนะฮะ ไม่รู้อะไรมา2 3 4 5แต่จะเซเลโบก่อนนะไม่รู้อ่ะ แล้วก็คอร์ส3มาอะไรไม่รู้ก็ไปจับยัดใส่ เซิร์ฟเฟอร์หมดอะไม่รู้อะ พื้นที่ อยากจะบอกกรีด กรีดกรีดกราดพื้นที่อย่างนี้ สะพานไบโอฟอร์ด มิสทีก โคตรแย่ บอกเลยว่า โคตรแย่ แย่มากๆ ไปเลยใครจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่แล้วแหละ วูเวอรีนเด็กทำลาย ได้วูเวอรีนได้ buff แต่ไม่นี้พอได้บาซินเนสเตอร์ด้วย เนี่ยถึงอยากจะใส่ไอ้พวกไอ้นี่มันไม่มีพวกแบบเปลี่ยนพื้นที่คอร์ส5บ้างเลยเนาะ ชนะผ่าน quest พอดีโอเค <laughs> แล้วก็ไอ้ข้างล่างก็ผ่านแล้วเนาะ เล่นมา10ตานะ โบมา ดูมมา ซูเปอร์โฟลว์ วู้ กูด very good ทั่วเรามีพวกนี้เยอะนะ พวก2เราไม่มี 1G มีแค่ 2G นะ โบไฮเนี่ยมันก็เล่นตลกๆนะเพราะว่าเด็กที่เก่งจริงๆของพวกเนี้ยมันก็คือ ไอเนี่ย มันก็คือ lockdown เนาะ โอ้ อะไรเนี่ย ตลกเหรอ เล่นตลกเหรอ <laughs> เกินไป <laughs> ตลกเกิน บางตาก็ตลกไป คือแบบเล่นทำไมอ่ะตอนนี้คือเล่นทำไมก่อน ดีที่มันเป็นเซเลโบ5แล้วเซเลโบ5มันอย่างนั้นคือพลังมันเยอะไง มันยังพอทำอะไรได้บ้างไง <laughs> โคตรแย่เลยนะ เขาจะเห็นไหมแสดงว่าเห็นนะ อ๋อเห็นสิเมื่อกี้มัน turn 4นี่ไม่ได้ turn 5เนี่ย สุดท้ายก็ลงได้แค่ดูมเนาะ หน้าลงแบบสไปเดอร์แมนมากเลยไม่ใช่สไปเดอร์แมนอุ้ยสวย ผลักไปเลยสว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 ยผลักไปเลยยอม ผลักไปเลย ผลักไปให้ไกลๆเลย บายดูม อ้าว ชิบหายแล้ว อือฮึ ก็5ก็เป็น10โอเคชนะ โอเคเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็มันเป็น deck ที่แบบ คือมันต่างกับ Black Swan ตรงที่ Black Swan อ่ะมันแทบจะเป็น archetype ใหม่หรือลูกเล่นใหม่หรือ deck ใหม่ไปเลย แต่ว่าไอ้เจ้า Supergiant เนี่ย มันเป็นเหมือนกับ tech card เหมือนกับการ์ดดัก เหมือนกับการ์ดที่ทำให้ ของเสริมของ sup ซะมากกว่านะมันไม่ใช่แบบตัวที่เป็น ตัวหัว deck หรือตัวที่จะนำท่าเล่นต่างๆนะฮะ ก็ ไปลองจัดดูนะจริงๆเก่งไหมเพราะคิดว่า มันก็ไม่ได้ถึงแบบว่าโอ้ย must have นะขนาดนั้น แต่ว่า ในบาง meta อย่าง meta ที่แล้วที่ Leech เงี้ย คุณพ่อเล่น Leech ขึ้น100อ่ะ ก็มันปวดหัวจริงๆนะ กับการที่แบบ turn 5เจอ Leech turn 5เจอ Leech แบบการันตีเจอเลยคือแบบเปิดมาปุ๊บเป็น high evo นี่คือรู้เลยว่าเล่น Leech แน่นอนอ่ะก็น่าเบื่อเนาะแต่ว่า Supergiant เนี่ยมันก็ทำให้ deck พวกนั้นมาเล่นยากแถมมันที่เก่งจริงๆของมันคือ ถ้าคุณจะเล่นกับอาร์ออสที่แบบเก่งมากๆอ่ะ คุณพ่อเชื่อเลยว่าโคตรเก่ง Supergiant นะฮะ ไปจัดได้เลยนะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชม สัปดาห์นี้มีMarvel Snap 2วันเลยเนาะ ก็รักษาสุขภาพด้วยนะฮะ เพิ่งจะหายโควิดนะ เสียงยังอู้อี้อยู่เลยนะ ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ